สวัสดีครับแฟนๆร้านสาธิตนะครับ วันนี้นะครับร้านสาธิตวิทยุนะครับมีสินค้ามาแนะนำให้ดูนะครับ จากค่าย Shure นะครับผมเป็น SLXD สามสิบห้า นะครับผมเป็น SLXD Portable นะครับคือเป็นตัวรับแบบ wireless นะครับข้างในอุปกรณ์ก็จะมี สอง ชิ้นอย่างนี้นะครับ เป็นตัว transmitter นะครับผมนี่ครับตัวนี้ครับ SLXD ไฟว์ นะครับ ตัวรับสัญญาณนะครับ แล้วก็จะมีตัวเป็น plug on transmitter ตัวนี้ครับผม SLXD สาม นะครับผมเป็นตัวต่อขั้วต่ออย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ต้องใช้พลังงานจากแบตเตอรี่นะครับผม โอเคครับในผมตอนนี้ผมต่ออยู่กับฐานไมค์ของ Gravity นะครับ ก็คือมันต่อที่ฐานนี้ได้เลยนะครับ จะลดความวุ่นวายของสายนะครับ SLXD ตัวนี้มาต่อตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาเป็นตัวนี้นะครับไมค์จาก Earthworks นะครับผมไมค์โพเดียม เอฟ เอ็ม อาร์ เจ็ดสองศูนย์นะครับผม นี่นะครับ คือตัวรับสัญญาณนี้จะสะดวกมาก สามารถรับอุปกรณ์ได้หลายอย่าง ไมโครโฟนไมค์สายอะไรเงี้ย ก็ทำให้เป็นไมค์ลอยได้นะครับ แล้วก็ตัวเขาสามารถปล่อยพลังงาน phantom มาได้ด้วยนะครับ สิบสอง โวลต์กับ สี่สิบแปด โวลต์ นะครับ แล้วก็ทำให้เสียงดีขึ้น นะครับผม เป็นตัวรับสัญญาณแบบ wireless แบบ plug on นะครับผม สามารถเสียบเข้าไปได้เลยนะครับ ใช้แบตเตอรี่ นะครับ SLXD สามสิบห้า นะครับผม นี่ต่ออยู่กับฐานไมค์จาก Gravity แล้วก็ไมโครโฟนจาก Earthworks นะครับผม เอฟ เอ็ม อาร์ เจ็ดสองศูนย์ เป็นไมโครเดียมคุณภาพสูงจากอเมริกา เดี๋ยวผมลองเสียงให้ดูนะครับ เดี๋ยวสาธิตให้เสียงให้ดูครับผม
เช็คเช็คทดสอบหนึ่งสองสามสี่เช็คเช็คทดสอบทดสอบ
เสียงดีมากเลยครับ นี่นะครับ ไมโครเดียมจาก Earthworks นะครับ เอฟ เอ็ม อาร์ เจ็ดสองศูนย์ ยู เอส เอ นะครับผม อันนี้ต่ออยู่กับฐาน Gravity แล้วก็มาเสียบเจ้า SLXD สามสิบห้า ตัวนี้นะครับ เป็น plug on นะครับมีตัวรับนะครับ แล้วก็ทำแปลงไมค์ของคุณให้เป็นไมค์ลอยได้นะครับ แล้วก็รับไมค์คอนเดนเซอร์ด้วยนะครับ แล้วตัวของเขาสามารถรับไมค์จากตระกูล SLXD ได้ด้วยนะครับผม แล้วก็รับอุปกรณ์ที่เป็น ที คิว จี ก็จะเป็นพวกไมค์ clip-on นะครับ ไมค์ headset นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือ S เอส เอ็ม สามสิบห้า XLR นะครับผม ก็สามารถต่อได้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ต่อกับไมค์ได้หลายแบบ เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการต่อไมค์ตัวอื่นให้ดูนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองสิเดี๋ยวเราจะมาลองเป็นไมค์ Earthworks ตัวนี้นะครับ เอส อาร์ หนึ่งหนึ่งเจ็ด นะครับเขาเป็นไมค์คอนเดนเซอร์นะครับนี่ครับอ่าตัวนี้มันสามารถรับคอนเดนเซอร์ได้ครับผม สามารถกด phantom ได้ สิบสอง โวลต์กับ สี่สิบแปด โวลต์นะครับผม เดี๋ยวลองเสียงดูนะครับ เอส อาร์ หนึ่งหนึ่งเจ็ด ร่วมกับ SLXD สามสิบห้า
เช็ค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 ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ
อ่า ครับ เราก็ได้แปลง ไมค์สายให้เป็นไมค์ลอยเรียบร้อยนะครับผมแล้วคุณภาพก็ดีขึ้นนะครับ ไมค์ตัวนี้เสียงดีมากครับลองอีกทีครับลองเสียงอีกทีนะครับ
เช็คหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบ
โอเคเดี๋ยวเรามาต่อ ที คิว จี นี่ดูดีกว่าครับไอตัว เอส เอ็ม สามสิบห้า นะครับเป็นไมค์ headset นะครับอ่ะเดี๋ยวลองสวมดูครับวิธีการถอดก็สามารถดึงออกได้เลยนะครับมันเป็นตัวล็อกอยู่นะครับ ล็อกเพื่อไม่ให้ไมค์มันถอดได้นะครับได้แค่ครับมันเป็นตัวเคลื่อนที่อยู่ครับ ดึงออกตรงๆนะครับแล้วก็เดินมาสอต่อกับอุปกรณ์ที่เป็น ที คิว จี เอส เอ็ม เอส เอ็ม สามสิบห้า XLR นะครับนี่เป็นไมค์ headset นะครับจาก Shure ล็อกอ่าใช่ครับนี่มันเป็นตัวเกลียวนี่ครับนี่คือตัวล็อกนะครับหมุนตามรูปที่เขาบอกเนี่ยครับมันจะเป็นตัวล็อกไม่ให้ แค่เกลียวมันหลุดออกมาป้องกันโอเคครับ เดี๋ยวลองตัว เอส เอ็ม สามสิบห้า ครับผม อุปกรณ์นี้ก็สะดวกดีนะครับ
เช็ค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 ทดสอบหนึ่งสองสามสี่ทดสอบทดสอบนี่ไม่ได้ใส่ฟองน้ำ
ไม่ได้ใส่ฟองน้ำครับเห็นไหมครับใช้ได้หมดนะครับก็จะสะดวกเลยครับ ก็จะมีที่ที่ตัวข้างหลังเขาจะมีตัว clip on นะครับตัวตัวตัวหนีบ อ่ามันทำเป็น belt ได้นะครับเป็น belt ได้นะครับ นี่เห็นไหมครับโอเคนะครับ เนี่ยครับคือ SLXD สามสิบห้า นะครับจาก Shure นะครับอุปกรณ์ที่สามารถแปลง ก็แทบจะไม่ทุกประเภทนะครับให้เป็นไมค์ลอยได้ปล่อย phantom ก็ได้นะครับผมคอนเดนเซอร์ก็ได้นะครับ อุปกรณ์นี่ครับกล่องเป็นอย่างนี้นะครับมีตัวรับ transmitter แล้วก็ตัว plug on นะครับ plug on transmitter นะครับผม นะฮะนี่ครับเมื่อกี้เราต่อให้ดูหลายแบบเลยนะครับผม นี่ครับ
แอล ดี ห้า
อ่า SLXD ห้า แล้วก็ SLXD สามครับผมใช่เป็น wireless receiver กับ plug on transmitter นะครับผมอยู่ในกล่องเป็นอย่างนี้นะครับ คุณก็ไปเสียบกับไมค์อุปกรณ์ของคุณได้เลยนะครับไปร้องคาราโอเกะก็ได้หรือจะทำเป็น นักข่าวนะครับนักข่าวก็ซื้อไปซื้อไปหลายคนแล้วเหมือนกันนะครับไปทำเป็นเป็นไมค์เป็นนักข่าวได้นะครับผม งานบันทึกโทรทัศน์อะไรเงี้ยครับผมทำได้หมดนะครับ กับอุปกรณ์จาก SLXD สามสิบห้า จาก Shure นะครับเขาเป็นอีกตัวนึงที่น่าใช้ทีเดียวนะครับนี่ครับ ตัวเขาเป็นอย่างนี้นะครับนี่ตัว plug on transmitter SLXD สาม นะครับผม นะครับเสียบเข้าไปที่ก้นนะครับใช้แบตเตอรี่นะครับผม โอเคเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ก็มาสาธิตให้ดูนะครับกับอุปกรณ์จาก Shure ฮะ อ่านี่ครับมีอ่ามีช่องมีครับ สามารถปรับปรับแต่งเมนูได้นะครับเลือก
เมนู
phantom เลือกอะไรได้ปิดเปิดได้หมดนะครับผมรูปแบบการรับนะครับ ครับน่าใช้ทีเดียวก็ใช้ไม่ยากครับผมเนี่ยฮะนี่ phantom นะครับสี่สิบแปดโวลต์เปิดอยู่นะครับ off ได้ปิดได้นะครับผม โอเคครับ SLXD สาม นะครับเรียบร้อยครับกับอุปกรณ์ Shure ตัวนี้นะครับสาธิตให้ดูนะครับ SLXD สามสิบห้า นะครับสาธิตวิทยุมีนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ